สวัสดีค่ะ พบกับจุ๊บแจงนะคะ ในช่วงผู้หญิงสวยเป็นค่ะ แล้ววันนี้นะคะอุ้ยเราจะพาไปเที่ยวไกลเลยค่ะนู่นถึงประเทศเยอรมนีค่ะเขาบอกเลยนะคะว่าที่เยอรมนีเนี่ยตอนนี้นะคะเขามีสิ่งมหัศจรรย์ค่ะ สูงถึง 25 เมตร โอ้สูงขนาดไหนนะคะเขาบอกเลยนะคะ The Aquarium Dome นะคะอควาเรียมยักษ์นะคะ สูง 25 เมตรในเยอรมัน ว้าว ตายแล้วมันสูงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพมาให้ชมกันนะคะ มาอัปเดตกันหน่อยนะคะ บ้านคนอื่นนี่เขาสร้างอะไรที่มันใหญ่ยักษ์จริง ๆนะคะ 25 เมตรเนี่ยคือสูงมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเซตนี้นะคะ เราจะเอาสถาปัตยกรรมนะคะ ที่ทึ่งๆมาฝากกันให้ชมนะคะ เขาบอกว่าเป็นอควาเรียมนะคะ ยักษ์สูงถึง 25 เมตรนะคะ built-in นะคะ แบบว่าเขาบอกว่าข้างในเนี่ยแน่นอนนะคะจะต้องใช้ลิฟต์นะคะ แล้วจะได้แบบว่าอารมณ์เหมือนว่าตัดผ่านนะคะ กลางอควาเรียมนะคะขึ้นไปนะคะ ตั้งอยู่นะคะในโรงแรมนะคะเขาเรียกว่าโรงแรมเรซิเดนต์นะคะ เรดิสันนะคะเรดิสันบลูนะคะกรุงเบอร์ลินนะคะประเทศเยอรมนีนะคะ แค่ดูภาพนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนนะคะที่ไปชมนะคะในโรงแรมนะคะเรดิสันบลูนะคะทุกคนอึ้งหมดเลยนะคะ เพราะว่านะคะคือเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปอยู่ข้างในนั้นนะคะ คือพอเวลาลิฟต์เข้าไปนะคะ คือมันจะสูงมากแล้วก็มองลงมาต่ำนะมันจะฟืดขึ้นเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมนะคะ ที่เยอรมันเนี่ยเขาทุ่มเทมากๆเลยนะคะในการสร้างอันนี้ขึ้นมานะคะ สร้างมาเพื่อว่าเขาบอกว่า Guinness Book เนี่ยลงด้วยนะคะ เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดตอนนี้นะคะ แล้วนะคะสูงถึง 25 เมตรนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะไปถึงที่เยอรมันนะคะ อย่าลืมแวะไปดูนะคะ ที่โรงแรมเรดิสันบลูนะคะ เขาบอกเลยนะคะที่นี่นะคะ คือบอกว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยคือไปเยอรมันเนี่ยต้องไปที่โรงแรมหรูแห่งนี้นะคะ ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะคะมาอัปเดตกันนะคะว่าบ้านเขาเนี่ยไปกันถึงไหนแล้วนะคะ เรามีอะไรที่แบบว่าเรามาอัปเดตนะคะ อัปเดตความรู้เป็นความรู้ที่แบบโอ๊ยบางทีเราเห็นสถาปัตยกรรมที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ยเราก็จะได้คิดว่าอุ้ยที่นี่นะคะเขามีสูงถึง 25 เมตรแล้ว แล้วบ้านเรานะคะก็กำลังจะมีนะคะ แต่อุบไว้ก่อนว่าเป็นอะไร เพราะตอนนี้เขากำลังจะแบบว่าหาวิธีทำนู่นทำนี่กันเยอะแยะมากมายเลยค่ะอ่ะต่อไปนะคะ เป็นเรื่องอัปเดตบ้างค่ะ เกี่ยวกับโอ้ยสาวสวยคนนี้ค่ะ สาวสวยคนนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะ สาวสวยคมทรงเสน่ห์นี่นะคะ สาวสวยคมทรงเสน่ห์คนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครอื่นเลยนะคะ เขาเป็นนางแบบสาวนะคะ ชื่อว่านะคะคาร่านะคะเดเลวีนนะคะ เป็นนางแบบสาววัย 19 ปี ใครๆก็อุ๊ยคือใคร ไม่รู้จักขนาดบ้านเขาเองเขายังไม่รู้จักเลยว่านางแบบสาวคนนี้เป็นใครแต่ตอนนี้สื่อนะคะให้ความรู้จักและสนใจนางแบบสาวคนนี้เป็นอย่างมากต้องบอกเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะตอนนี้เขาบอกเลยนะคะว่าสาวสวยคนนี้นะคะมีเสียงลืออย่างหนาหูนะคะว่าเนี่ยกำลังออกเดทคบหาอยู่กับเจ้าชายเฮนรี่นะคะแห่งราชวงศ์อังกฤษค่ะเป็นยังไงคะพอเริ่มจะรู้จักแล้วอ๋อคนนี้นี่เองเหรออะไรอย่างนี้นะคะแต่เมื่อก่อนเนี้ยพอเอ่ยชื่อนางแบบสาวคนนี้ไม่มีใครรู้จักแต่ตั้งแต่มาออกเดทกับเจ้าชายเฮนรี่นะคะทุกคนให้ความสนใจเธอมากและตอนนี้คะเธอฮือฮามากและเป็นที่จับตามองเกี่ยวกับว่าจองตัวค่ะจองตัวนะเอาไปถ่ายแฟชั่นนะคะหนังสือนู้นหนังสือนี้ล่าสุดนะคะ Numerer นะคะหนังสือนะคะเขาบอกว่าเป็นหนังสือนะคะฉบับนะคะต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือแบบว่ามีเธอเนี่ยถ่ายแฟชั่นด้วยนะคะ คือเป็นแฟชั่น 2012 นะคะในลุคที่บอกเลยนะคะเปรี้ยวจี๊ดจริงๆนะคะสำหรับแฟชั่นชุดนี้นะคะเซตภาพนี้นะคะเป็นฝีมือของนะคะช่างภาพชื่อดังนะคะโดยสาวคาร่านะคะก็ได้แต่งตัวนะคะแต่งหน้าในลุคที่โตเกินวัยนะคะคืออายุแค่ 19 ปีนะคะแต่งให้แบบว่าดูแบบว่าเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะเขาบอกเลยว่าบรรยากาศนะคะในการถ่ายทำนะคะเป็นผับไม่เป็นผับนะคะสไตล์แบบว่ายุคอังกฤษนะคะอย่างที่เราเอามาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแฟชั่นนะคะที่แบบว่าเขาเรียกว่าผมนะคะก็จะแบบไดเป็นรอนนะคะถ้าเกิดเป็นแนวราชวงศ์อังกฤษนะคะเขาจะเนียบสวยแล้วก็มีสง่าราศีนะคะแล้วก็อ c เซสซอรี่ก็คือว่าจะใส่เป้งๆอันนึงนะคะคือจบถ้าเกิดใส่คอเป้งอันนึงนะคะแล้วก็หูแบบว่าเล็กๆลงมาหน่อยนะคะคือจบเลยนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าแฟชั่นชุดนี้นะคะหนังสือเล่มนี้ขายดีมากๆค่ะที่ไม่ขายดีได้ยังไงล่ะคะเพราะว่านะคะใครๆก็อยากรู้จักสาวคาร่าว่าเธอเป็นใครแล้วก็ทำยังไงนะถึงได้เข้าใกล้ชิดกับเจ้าชายเฮนรี่อะค่ะนี่แหละค่ะเป็นที่มาของสาวคนนี้นะคะไม่ได้ค่ะเราดูรายการผู้หญิงคิดเป็นแล้วเราต้องอัปเดตค่ะว่าคนนี้เดี๋ยวแบบฮือฮามาเกิดแบบว่ามีงานนู้นงานนี้ขึ้นมาเอ๊ะสาวคนนี้เป็นใครนะคะกำลังนะคะเขาเรียกว่าคบหาดูใจอยู่กับเจ้าชายเฮนรี่อยู่ค่ะตอนนี้นะคะเอาละค่ะนะคะเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นค่ะแฟชั่นวันนี้นะคะก็ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะวันนี้นะคะไหนๆแล้วนะคะพี่แจงมานะคะต้องเอาเรื่องแฟชั่นมาฝากกันนะคะแฟชั่นวันนี้นะคะจะเป็นแฟชั่นนะคะเกี่ยวกับกางเกงกระโปรงค่ะ ทุกคนเอ๊ะกางเกงกระโปรงเป็นยังไงนะคะกางเกงกระโปรงก็คือว่าเป็นกางเกงที่ซ่อนอยู่ภายใต้กระโปรง กระโปรงจะอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็เป็นกางเกงนะคะกางเกงกระโปรงนะคะก็จะแบบสาวๆตอนนี้นะคะจะชอบมากเพราะว่าใส่แล้วไม่โป๊ใส่แล้วจะรู้สึกมั่นใจจะนั่งจะลุกจะเดินก็ไม่ต้องกลัวหัวออกใช่ไหมคะเพราะเราต้องแบบเดินนั่งอย่างระมัดระวังนะคะเขาบอกเลยนะคะกางเกงกระโปรงเนี่ยส่วนใหญ่จะมีนะคะเป็นแค่เข่าก็มีนะคะหรือว่า3ส่วนก็มีหรือว่า จะแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นขาบานนะคะจะไม่ค่อยแบบว่าเป็นกางเกงกระโปรงที่เป็นขาลีบนะคะเพราะว่าขาบานเนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็ได้มาจากกระโปรงเทนนิส ถ้าทุกคนเห็นนะคะการแข่งขันเทนนิสหรือว่าที่เขาใส่กระโปรงเทนนิสค่ะเขาจะมีกางเกงอยู่ข้างในเขาเรียกกางเกงกระโปรงแบบนั้นนะคะวันนี้นะคะพี่จุ๊บแจงเอาแฟชั่นกางเกงกระโปรงมาฝากกันด้วยนะคะกางเกงกระโปรงนะเขาบอกว่านะคะจะมีนะคะเป็นลายพิมพ์ก็มีนะคะพิมพ์ลายนะคะทำลายมาสเก๋เลยนะคะเหมาะสำหรับนะคะสาวๆที่แบบว่าชอบความสดใสนะคะคือแบบว่าอาจจะอยู่ในออฟฟิศก็ได้นะคะก็ถ้าเกิดสมมุติว่ากางเกงกระโปรงนะคะเป็นแบบว่าลายพิมพ์ลายเยอะๆนะคะข้างบนน่ะอาจจะใส่เป็นเสื้อพื้นนิดนึงนะคะหรือเป็นลายแบบว่าคือมี detail เล็กๆน้อยๆก็พอนะคะแต่ไม่ควรนะคะอันนี้สั่งห้ามเลยหรือว่าห้ามเลยมันผิดกติกานะคะถ้าสมมุติว่าเราลายหมดเยอะจนเกินไปนะคะมันจะดูลายตาหรือเวียนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลายนะคะเป็นลายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสั้นก็จะดูน่ารักแต่ถ้าเกิดลายแล้วยิ่งเป็นแบบว่าบานด้วยนะคะแล้วก็เป็น3ส่วนด้วยนะคะมันจะดูเยอะเดี๋ยวเราใส่แล้วจะเป็นป้าไม่ได้นะคะเอาเป็นแบบว่าแค่เข่าหรือว่าสั้นก็พอนะคะแต่ถ้าสมมุติเราอยากใส่เป็นยาวหรือว่า สามส่วนนะคะเอาเป็นแค่ว่าครึ่งท่อนล่างนะคะคือแบบว่าเป็นลายและข้างบนนะคะเป็นเรียบก็พอนะคะต่อไปนะคะเขาบอกเลยนะคะนี่อันต่อไปนี่นะคะน่ารักสีหวานแหววนะคะเป็นกระโปรงสีเนื้อนะคะ pattern นะคะจะเรียบแล้วก็เนียบนะคะจับคู่กับเสื้อลายจุดเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเขาบอกเลยนะคะถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเรียบไปนะคะเราก็เติมอ c เซสซอรี่นะคะที่ใส่เข้าไปนิดนึงนะคะให้มีโทนนะคะของสีชมพูลงไปหน่อยก็จะทำให้ลุคของคุณดูหวานดูแบบว่าดูน่าทนุถนอมดูแบ๊วดูสดใสสมวัยนะคะ ต่อไปเลยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นนะคะกางเกงกระโปรงนะคะสีเขียวนีออนซับซ่าว้าวสาวๆบางคนอุ้ยตายแล้วพี่แจงขาหนูไม่กล้าใส่หรอกค่ะกระโปรงสีเขียวขนาดนี้ไม่เป็นไรค่ะแต่ห้ามนะคะห้ามใส่สีเขียวทั้งชุดนะคะมันจะดูแบบโอ้มันเยอะเกินไปแต่ถ้าเกิดใครมั่นใจนะคะใส่ไปเลยค่ะจัดเต็มไม่ต้องแคร์สื่อค่ะเพราะสื่อไม่รู้จักเราอยู่แล้วว้ายไม่ใช่ค่ะนะคะก็คือว่าจัดเต็มไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นกระโปรงสีเขียวนะคะเขาบอกเลยนะคะว่า ทุกสายตาจะต้องมองคุณเป็นจุดเดียวแต่ถ้าเกิดแต่งตัวนะคะแบบนี้นะคะให้เอาเสื้อค่ะ เป็นลายกราฟิกหน่อยก็ได้ค่ะเป็นลายกราฟิกหรือลายดอกนะคะเอามาใส่นะคะแล้วก็เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัวเองมันก็จะเป็น pattern ที่แบบว่าดูไม่เชยแต่ถ้าเกิดเป็นกางเกงกระโปรงแบบนี้นะคะเราจะใส่ pattern ที่จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะไม่เหมาะสมเราต้องใส่เป็นแบบว่าคอปาดหรือว่าจะเป็นแขนสามส่วนอย่างที่เราเอารูปมา แต่งให้แบบว่าน่ารักสมวัยไปเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าสีเขียวมัน mix and match ได้กับทุกสีนะคะ ก็คือว่าอย่างสีเทาก็ได้ สีครีมก็ได้นะคะ สีขาวสีดำก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามั่นใจซาบซ่านเต็มที่สู้ซ่าเต็มที่นะตัดเลย เขียวตัดแดงเลยค่ะนะหรือว่าไม่งั้นก็เขียวตัดส้ม เขียวตัดเหลืองเลย อย่างนี้เลยได้นะคะสำหรับสาวๆที่มั่นใจ 100%นะคะอ่ะต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะภาพพร้อมแล้วมาเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกางเกงขาบานนะคะ จนเหมือนกระโปรงนะคะ เป็นลายม้าลายนะคะ สีออกเบรดนิดนึงนะคะ ใส่กับเสื้อสีขาวนะคะ แล้วก็เติมอ c เซสซอรี่นะคะเข้าไปนะคะ ใส่สังเกตชิ้นนะคะ จะเป็นไฮไลท์ที่สร้อยคอ เพราะว่าบางทีสร้อยคอเนี่ยจริง ๆ แล้วเราอ่ะคือใส่สร้อยคอเต็มๆอันหนึ่งจบนะคะ แล้วไม่ต้องใส่อ c เซสซอรี่เยอะแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสร้อยคอตุ้มทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็ใส่ต่างหูยาวระย้าอีก ใส่ข้อมืออีกใส่แหวนอีก มันดูเยอะไปทำให้เราดูแบบว่าอุ้ยเดินไปแล้วมันเยอะเยอะอ c เซสซอรี่มันเยอะทุกอย่าง คือใส่แบบว่าคอตุ้มๆอันนึงนะคะ หรืออาจจะเป็นต่างหูติดหูแค่นั้นจบแล้วอะค่ะนะคะเขาบอกเลยนะคะ ส่วนกระเป๋าถือนะคะกับรองเท้านะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ หาสีนะคะที่เป็นสีเนื้อนะคะ แบบสบายๆตานะคะ ดูให้แบบว่าเป็นลุคแบบว่าชิลๆสบายๆ ไม่ต้องรุนแรงมากเกินไป หรือว่าซูซ่ามากเกินไปนะคะ สีจะไม่แอ่นมากนะคะ สีจะเรียบๆนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะชุดแสกกระโปรงนะคะ ชุดแสกกางเกงกระโปรงนะคะสีเหลืองอบอุ่นแบบนี้นะคะเขาบอกว่า match กับสีดำเล็กๆได้นะคะ อย่างพวกอ c เซสซอรี่นะคะ อย่างรองเท้านะคะ อาจจะเป็นแบบว่า สีดำหรือสีครีมนะคะ ที่แบบว่าถ้าเป็นสีครีมก็อาจจะมีขลิบดำนิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเราใส่เหลืองหมดเลยเนี่ยมันก็จะดูเยอะไปหรือถ้าเป็นรองเท้าสีครีมนิดนึง อาจจะเป็นลายเหลืองเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ หรือรองเท้าไปแล้วก็กระเป๋านะคะ อาจจะเป็นกระเป๋าที่แบบว่าอ่ะถ้าเราใส่สีเหลืองแล้ว เราอยากจะตัดด้วยสีดำก็ได้นะคะ ไม่มีใครว่านะคะ หรืออีกอันนึงนะคะ เป็นเข็มขัดเล็กๆ นี่ เข็มขัดเล็ก ๆ สีดำนะคะ มาคาดทำให้เราแบบว่ามีลูกเล่นมี detail นะคะ เป็นอ c เซสซอรี่ที่แบบว่ามันไม่เหลืองโพลนจนเกินไปนะคะ ให้มันมีดำตัดสักนิดนึงนะคะ ก็เก๋ไก๋นะคะ นึกถึงนะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะเดินไป ถ้าเกิดว่าเหลืองอ๋อยอยู่ข้างนอกเลย เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบว่าอุ้ยนิมนต์พระมาเหรอไม่ได้นะคะ เราต้องเอาสีดำมาช่วยตัด แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวมันจะดูกลืนไปนะคะ ถ้าสีดำจะทำให้แบบว่าชุดของเราดูโดดเด่น แล้วก็มีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะแต่งตัวแบบ party girl ค่ะ party girl นะคะจะบอกว่าอะไรคะ จะเป็นแบบแสนซนนะคะ แล้วก็เปรี้ยวจี๊ดหวือหวานะคะ กับเสื้อแขนกุดนี่ค่ะ ที่เราเอามาฝากกันนะคะ แอบเซ็กซี่เล็ก ๆนะคะ จะเป็น see-through นะคะ ลายลูกไม้นะคะ ช่วงด้านหลังอะด้านหน้าจะเป็นเสื้อยืดนะคะ ด้านหลังจะเป็นลายลูกไม้ต่อนะคะ เข้ากับรองเท้าส้นสูงนะคะ หรือ ถ้าเกิดว่าเราหารองเท้าส้นสูงไม่ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นรองเท้าที่เปลือยๆนิดนึงนะคะ เป็นเปลือยๆหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ได้นะคะ เปลือยๆแต่ว่าให้มันมีส้นนิดนึงนะคะ มีส้นแบบว่าเข้ามานิดนึงจะทำให้เราดูสง่าแล้วก็ภูมิฐานมากขึ้นนะคะ คาดเข็มขัดนะคะ ทับด้วยนะคะ ลายเสือนะคะ บนกางเกงหรือกระโปรงก็ได้นะคะ จะสีแบบว่าออกเป็นลายม้าลายลายเสือ หรือว่าจะเป็นสีดำก็ได้นะคะ จะได้ดูแบบว่าตัดกันนะคะ แต่ไม่ควรจะเอาสีเหลืองนะคะ หรือจะเป็นสีเขียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะแบบว่าเป็นสาวแสนโซนสาวเปรี้ยวนะคะ ถ้าคุมโทนหน่อยนะคะ เป็นลายเสือเนี่ยเปรี้ยวปริ๊ดเลยค่ะ หรือไม่งั้นก็สีดำนะคะ เปรี้ยวแน่ๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อาจจะเป็นวันชิลๆนะคะ ที่เราอยากจะไปเดินเล่นสบายๆนะคะ ไม่อยากจะแบบว่าแต่งอ c เซสซอรี่มากเกินไปนะคะ หยิบเสื้อเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นเสื้อโชว์ไหล่นะคะ จะแบบว่าสีอ่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะสีฟ้าสีชมพูนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระโปรงนะคะ เป็นลายลูกไม้นะคะ สีหวานๆนะคะ แบ๊วๆหน่อยนะคะ แล้วก็สวมนะคะนี่จะเป็นแบบว่ารองเท้าบูรองเท้าผ้าใบนะคะ ผ้าใบสบายๆที่แบบว่าสวมทับเข้าไปนะคะ หรืออีกนะคะ เขาบอกว่าบางคนนะคะ อาจจะใส่เป็นรองเท้าเปลือยก็ได้นะคะ ก็เรียกว่าดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆที่แบบว่าบางวันแบบว่าไม่อยากใส่รองเท้าส้นสูง อยากสบายๆชิลๆเดินนะคะ ก็บอกเลยนะคะ พวกนี้คือสามารถใส่ได้ แล้วก็เวลาลมพัดก็ไม่โป๊ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีกางเกงอยู่ข้างในก็คือทับกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วนะคะเขาบอกว่าแฟชั่นกระโปรงสั้นเนี่ยส่วนใหญ่สาวๆนะคะ ก็ฮิตเหมือนกันแต่นะคะ ถ้าเกิดเป็นกางเกงกระโปรงเนี่ยจะ save ได้เยอะกว่านี้นะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่พี่แจงเอามาฝากน้องๆ หรือว่าคนที่ชมรายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะ อาจจะบอกว่าอุ๊ยกำลังคิดอยู่เลยว่ามีกางเกงกระโปรง แต่ว่าไม่รู้จะใส่ยังไงนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ ในช่วงผู้หญิงสวยเป็นค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องๆเขารอกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปพบกับช่วงหน้ากันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะพี่จุ๊บแจงลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ